สวัสดีค่ะพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะพ่อกับอีสานกินแซ่บอีกคือเก่าพี่น้องคะ เป็นคลิปแรกของปี67นะคะ สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเลยยังอยู่กินหอมหวนปีใหม่อยู่เมื่อนี้เอาซุปมาฝากพี่น้อง อาหารฝรั่งพี่น้องคะ <laughs> ซุปยังปฏิซุปหน่อไม้ส้มอาหารฝรั่ง ผักกับผักแก้มบังดูบักเขือผมว่าแม่นบักเขือบักพริกบักพริกพี่น้อง ข่อยก็บอกกับพี่น้องผิดเด้อพี่น้องค่ะ บักพริกนะคะ บักพริกหยวกบอก มีบักแตงนะคะผักกับผักแกมของเฮากับมีสลัดนี่แหละจ้าเต็มผ้าถาดคือเก่ามีข้าวเหนียวกองหน่อย อ่อนเนาะพี่น้องกินเบิดบ่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ซุปหลายหลายพี่น้องซุปมาโคกหนึ่ง มาจ้ามาลงมือนำกันพี่น้อง แซ่บๆนัวๆคือเก่าพี่น้อง คำแรกแห้งมัน ของคลิปแรกของปี67เนาะพี่น้องค่ะ ก็มีเนาะกินแซ่บดอกพี่น้องเอาอาหารอีสานพื้นบ้านเฮานี่แหละ ซุปหน่อไม้ดอง สวดโคกปูลู่ <laughs> จักสิเบิดบ่เบิดเด้อพี่น้อง นะ ก็จะเอาอ้างพี่น้องเนี่ย กินดูบ่ได้พี่น้องซุปเนี่ย ปวดหลังปวดแอว นี่ลวกผักน้ำค่ะพี่น้อง ผักกะหล่ำนะคะ ส่วนสีอัดได้พี่น้องเอ้ย ไฟเงือดแตกเงือดแตกเนี่ย ซุปโคโล <coughs> ตื้มปิ้งไก่ เอาอยู่ <laughs> ย่างใส่นะ <laughs> แซ่บพี่น้องแซ่บ
อันนี้มาโซ่นั่น
ลืมเอาใบกิ่งมา ไก่
เอาใคร หยิบมาตะตัว
ขอบคุณค่ะ
ที่แบบนี้มัน
ไก่ค่ะไก่เนี่ยไก่ ปิ้งไก่บ้านดูนะ
โซ่เราจะไปเก็บ โซ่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 
หนึ่งมันแก้วพี่น้อง
ติดคนเดียวที่
มันแก้วสีม่วงเลย
ที่บ้านเรียกมันเค็ม
ที่บ้านเรียกหยังก่อน มันเทศบ่
มันเรียก
ปิ้งไก่ ปิ้งมาขึ้นเนี่ย กูล่ะ จะแซ่บบ่ เฮ้ยบังเนื้อ แฮมดู จักสิกินข้าวกับหยัง กินเมนูบ่ออก นำมันอาหารฝรั่งเนี่ย <laughs> อาหารฝรั่งบ้านข่อย แซ่บ ปีใหม่แล้วขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้อง ผู้ใด เฮ็ดคลิปก็ให้ ปังๆเนาะพี่น้อง ปังๆยอดวิวหลายๆ แต่อาจารย์กินแซ่บเนี่ย <laughs> ยอดวิว40 50ตัวพี่น้อง ตะกี้หลายอยู่ ซุมื้อนี่กะ บ่หลาย บ่ค่อยได้กินของดิบพี่น้อง มันกินของดิบมายอดปังปังพี่น้อง บ่ไหว เป็นคนกินบ่เก่งนะพี่น้องกินเนื้อบ่เก่ง อยากลงอยู่ดอกแต่ว่ากินบ่เก่ง อุ้ยแซ่บ กินอาหารพื้นบ้านเลยล่ะ กินผักหลายๆสิได้แข็งแรง กับข้าวหลายซื่อๆแต่ว่ากินบ่เบิดจักเทื่อ ทำไงล่ะมันสิคาคอ เจ้าว่าใกล้บ้านแท้ป่ะ ตามสายพันธุ์เนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แซ่บ กินอาหารพื้นบ้านเลยล่ะ กินผักหลายๆ กินได้แข็งแรง กับข้าวหลายซื่อๆ แต่ว่ากินบ่เบิดจักเทื่อ เจ้าว่าใกล้บ้านแท้ไป ตามสายพันธุ์เนาะ
ไม่รู้เรื่อง
ถึงมันยมตกแก่หลายคน เปียสามขาบพี่น้อง <laughs> ประหยัด
อันเฮ็ด
กันอยากต่อก็กินกันอยากบ่อยากต่อก็บ่กิน จับ โดนๆ อัดคลิปเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย ย่านอ้วน <laughs> ตะกี้ 2-3 มื้อลงคลิปเทื่อนึง อันนี้เป็น อันนั้นจะเป็นเครื่องเดือนผมพี่น้อง <laughs> อ้วนแฮงหลาย ย่างกะสิบ่นั่น คนเฮาน่ะกินข้าวได้บ่พอ 10 คำหรอกพี่น้อง อิ่ม ประมาณยายหานี่ กินบ่เก่งก็มันอยากมาเฮ็ดต้องกินว่าติ แบบว่า อยากเฮ็ดอะไร อยากนำเสนออาหารพื้นบ้านเจ้าของนี่ล่ะ ข้าว เอาใช่ก่อน มีหมอไหมครับ
มีค่ะ
มีจ้า มีจ้า หมอแอบอยู่ฝั่งนี้ นั่งพูดหลัง ข้างหลังบ้านนู่น จริงไหม
สองคน ให้อ่อยบอก
อ้อย
อ้อยสองคน
อ้อยสอง ข้างห้องนี้ คู่ไง เขามาคู่ ผู้หญิงผู้ชาย ใช่หมดเหรอ
ใช่ทั้งหมดแล้ว
ผู้ชายมันก็แยก
ฮะ
แยกห้อง ห้องนี้กับห้องนี้ ถามเป็นมันมาอยู่นำกันได้บ่ แต่บ่อยู่ก็สิแยกให้ กันเป็นผู้ชายเบิดนะ กันผัวเมียก็เอาไว้นอนกัน อิ่มแล้วบัดนี้พี่น้อง ลูกค้ามา ว้าว <laughs> แซ่บแซ่บ มันก็แซ่บอยู่นะ แต่ว่า อิ่มแล้วจ้าแซ่บหลายพี่น้องคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อค่ะกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของอีสานกินแซ่บนะคะเนาะฝากกดไลค์ทุกเลิฟขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อค่ะสวัสดีจ้า